เริ่มเนี่ยค่ะ เริ่มใบเหลืองแล้วค่ะ เพราะว่า ตอนเช้าอากาศหนาว ตอนเย็นอากาศหนาวประมาณเนี้ยค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคนช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนมาไหนละค่ะเลี้ยงหลานค่ะ เลี้ยงหลานรอหลานมาเดี๋ยวก็จะพาน้องหมาออกไปเดินก่อนค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ตอนเช้าก็จะหนาว ตอนเย็นก็จะหนาวเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้ก็เริ่ม จะโรยลาแล้วค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เดี๋ยวพาน้องมาเดินแป๊บหนึ่งค่ะ รอหลานชายมาค่ะ ลูกสาวคนโตจะเอาหลานชายมาส่งบรรยากาศยามเช้าดอกไม้สวนหลังบ้าน เพื่อนๆเอ้ยงามคัก งามอีหลีงามอีหลอ นี่แหละค่ะชีวิตคนชอบดอกไม้ พาน้องหมากุกกี้ออกมาเดิน ริมรั้วหลังบ้านเช่นเคยค่ะ ดูบรรยากาศ Purple Island Island สีม่วง ดอกไม้ของน้องนารินนารินชอบสีม่วง แม่บ้านกันเลย แม่บ้าน
You're a good girl, You're a good girl. You put up with that garbage.
คุกกี้ Oh my goodness, what Apple do to you?
You shark dog?
คุณยายมาแล้วคุกกี้ก็ได้เนาะเจ้าก็ได้ ช่วยมามีเลี้ยงหลานบ่ลูก ช่วยมามีเลี้ยงหลานบ่ลูกช่วยมามีเลี้ยงหลานบ่ลูก เลี้ยงหลานนี่คือเก่าค่ะจันทร์ถึงศุกร์ ประมาณนี้แหละค่ะชีวิตของแม่ปางช่วงนี้ก็เลี้ยงหลานค่ะ สวัสดีครับคุณลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับโอ้เก่งจังเลยสวัสดีครับนะมาหาแล้ว ปุ๊ ปุ๊สวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับ นั่นนั่น วันนี้ท้องฟ้าสีสวยมากเลย bye bye เย็นเย็น บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ แม่บ้านจะมารดน้ำสวนผักแล้วก็จะขึ้นบ้าน ทำอาหารเย็นค่ะ แม่บ้านเริ่ม เอาผักเอาหยังลงกระถางนะคะ แม่บ้านเอาพริก ที่เหลือในนี้ค่ะ ลงกระถางเลยค่ะ มันจะรดน้ำต้นแตงก็เริ่มเนี่ยค่ะ เริ่มใบเหลืองแล้วค่ะ เพราะว่า ตอนเช้าอากาศหนาว ตอนเย็นอากาศหนาวประมาณนี้ค่ะ เหลือแต่ต้นมะเขือนี่ค่ะมะเขือ ม่วงกับมะเขือเทศนะคะ แม่บ้านบ่ได้ก้นลงกระถางค่ะเนี่ยตรงจุดเนี่ยนะคะจุดนี้ค่ะแม่บ้านขุดเอาพริกลงกระถางเลยค่ะจะเอาเข้าในบ้านค่ะ จะเอาพริกเข้าในบ้านแล้วหนาวเย็น หนาวเย็นกระต่ายเขาไปกินผัก กระต่ายน้อยเขาไปกินผักแม่บ้านลงกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งเดี๋ยวต้อง ใส่ฝุ่นให้เพิ่นค่ะใส่ปุ๋ยให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ นะคะชีวิตแต่ละวันของแม่ปางวันนี้ช่วงนี้ก็เลี้ยงหลานค่ะ ได้เวลาเข้าบ้าน ทำอาหารเย็นแล้วค่ะวันนี้จะย่างข้าวโพดแล้วก็ จะย่างแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็จะทำสปาเกตตี้ค่ะ มีแต่ขอบทั้งนั้นเลยค่ะอาหาร เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้แล้วก็เข้าบ้านทำอาหารเย็นกับแม่ปางเลยเนาะค่ะเนาะหลานชายกลับบ้านก็มีเวลาเนี่ยแหละค่ะ ทำนู่นทำนี่รอบๆสวนถอนหญ้ามั่งบางไหนขยันเนาะค่ะเนาะ วันไหนบ่ขยันก็ เล่นคอมเล่นหยังไปประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขอรดน้ำให้เรียบร้อยเข้าครัวหลังบ้านกับแม่ปางเลยเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ หน้าตาหลานชายกลับบ้านก็เข้าครัวทำอาหารเย็นค่ะ ย่างข้าวโพด ย่างแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ นี่ข้าวโพดของแม่ปาง แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ บรรยากาศลมวอยๆหนาวนิดๆวันนี้ย่างแฮมเบอร์เกอร์กับ ย่างข้าวโพดค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะย่างบาร์บีคิวเตานอกบ้านค่ะจะย่างชีสเบอร์เกอร์เป็นอาหารเย็นแล้วก็ นี่ค่ะย่างข้าวโพดค่ะ ย่างข้าวโพด หอม หอม โคนโคนข้าวโพดข้าวโพด เอาแฮมเบอร์เกอร์ลงย่างเลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ บรรยากาศบรรยากาศโอ้ยสุดยอดเลยค่ะข้าวโพดเรา ย่างมาได้ สักพักแล้วนะคะเอาออกเลยค่ะ นะคะ ใบใหม่พลิ้น ใบใหม่ก็สร้างเถาะนะ อันสุดท้ายสุกแล้วเอาออกเลยค่ะ ดู แซดหน่อย แซดหน่อยโอเค take care โอเค daddy I go inside take care.
สีขาว สีขาว สีเหลืองเดี๋ยวปอกเปลือกออกก่อนค่ะ บรรยากาศ ชีสเบอร์เกอร์ แม่บ้านปอกเปลือกออกหมดแล้วค่ะข้าวโพดย่างน่าอร่อยมากเลย อาหารเย็นก็เรียบร้อย แฮมเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ก็เรียบร้อยขอตัวก่อนค่ะ กินอาหารเย็นก่อนค่ะ ตะวันตกดินแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะดูค่ะ แสงตะวัน แสงตะวันตกดินสวยงามเลย ชีวิตริมรั้ว อะไรจะดีขนาดนี้กับบรรยากาศยามเย็นตะวันตกดินจะเข้า2 ทุ่มค่ะ บรรยากาศจะเข้า2 ทุ่ม2 ทุ่ม2 ทุ่มดูต้น อย่างเงี้ยค่ะต้นเม่นออกดอกแม่บ้านปล่อยเพิ่นออกดอกนะคะเนาะ แล้วก็ฟักทอง ดูค่ะ ออกลูกมายังตอนนี้เนาะ ออกลูกมาทำไมตอนเนี้ย นะคะ ลูกฟักทอง สงสัยจับลูกอยู่แต่ลูกนั้นบ่จับค่ะ เหลือจากกวางเข้าหน้าหนาวพอดีเลย ลูกนี่ค่ะเหลือจากค่ะ ลูกนี่ค่ะน่าเสียดาย น่าเสียดายมากค่ะกวางค่ะกวางละเลง โอ้ยเสียดาย เสียดายมากเลย กวางล่อเลย มาซ่อนไว้ข้างในนี่ดีกว่า กวางล่อหมดเลย ปลูกผักบ่มีรั้วก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูผักหลังบ้านวันนี้บ่รดน้ำค่ะอากาศหนาวเย็นแล้วค่ะ ดู ท้องฟ้าสวยงามมากเลยตะวันตกดินไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตะวันตกดินแล้ว เก็บผักให้เพื่อน มันนี่ แล้วก็ให้เพื่อนเก็บเอามะเขือยาวไปลูกนึงค่ะ แม่นเก็บไว้2-3 ลูกนะคะ โอ้ย ดอกไม้งามคัก เก็บเอามะเขือเทศนี่ ไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ สุกเต็มที่แล้ว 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 เก็บเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เลย สุกจนแตก มีอยู่สองลูกนะคะ สองสามลูกเนี่ย เริ่มสุกแล้วค่ะ ดูว่า โอ้ย ลูกนี่ มางามแท้เนาะ คือมางามแท้เนาะ มีแต่ลูกงามๆ ดกคัก ดกคัก บรรยากาศบนบ้านค่ะ ตะวันตกดินพอดีค่ะ 2 ทุ่มพอดีค่ะ 2 ทุ่มเป๊งเลยค่ะ เพื่อนๆ ที่รักค่ะ เอ้ย ช่วงฤดูใบไม้จะเข้าใบไม้เปลี่ยนสี ตะวันตกดิน ตะวันแสดสวยงามมากค่ะ